ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการดวล real time แต่จะเพิ่มความท้าทายไปอีกระดับ ก็คือเราจะไม่ใช้ตัว damage เอาชนะ แต่จะใช้ตัวป่วน บีบให้เขากดยอมแพ้กันเอง <laughs> ก็คือเราจะใช้ตัวนี้เกียโรร่างที่สอง หนึ่งตัว กับเมทัลไนท์ร่างที่สองอีกหนึ่งตัว เอาใช้ป่วน step ฝ่ายตรงข้ามเพื่อบีบให้เขากดยอมแพ้ไปเอง นี่ก็คือวิธีการเอาชนะของเรานะครับ ดูสิ เหมือนสื่อสารกันทางจิตอะ ไม่ต้องพูดกันแล้วเดี๋ยวนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งมาเจอกันดวล real time <laughs> สวยสุดในเซิร์ฟด้วย คนแรกโซนิกตัวแท้งสะท้อน damage ได้ จริงๆมันก็ไม่ถึงกับตัวป่วนอย่างเดียวหรอก แต่เราจะเลี่ยงการเอาตัวทำ damage ใส่เข้ามาในทีมแทนนะครับอ่าเมลสกาดเสี่ยงโดนเขาเอาเมลสกาดไปข้างหน้าจัง ถ้าอย่างนั้นเราเอาพิกก็อต แทนแล้วกัน งั้นอันดับแรกเนี่ยเรา จัดการข้างล่างดีกว่า อ่าโซนิกแปะเผาไหม้ตัดลูกแก้วหนึ่งที ยิงติด stun แล้วก็ไหนๆเขาเอาเมลสกาดมางั้นลองหน่อยแล้วกันนะ เอาพิกก๊อตเขมือบเมลสกาดแล้วดูซิว่าเกียโลเนี่ยจะแปะใบได้ผลหรือเปล่า งับซุยริวมาหนึ่งทีเออแสนเก้านี่ถ้ามี super alloy นะ <laughs> แตกเลย อ่าไล่โจมตี ไม่มีผลนะครับ น่าเสียดายแต่ช่างมันไม่เป็นไร ต่อไปขึ้น turn สองโซนิก แปะเผาไหม้ แล้วก็พิกก๊อตเขมือบเมลสกาดข้างบนเอาสิแตกไปหนึ่งแล้วออกสิ <laughs> ออกสิ แล้วเราสีแดงด้วยกดดันเลย <laughs> ตอนนี้อีกฝ่ายแม้จะมีอยู่ห้าตัวนะครับแต่ว่าล้มไปสองอีกตัวโดนกินดังนั้นเนี่ยอีกฝ่ายเหลือแค่สองตัวถ้าเกียร์โลออก ulti ก็ <laughs> คือโดนอะเกียร์โลได้แปะใบแล้ว <laughs> แปะใบทีอ่า เรียบร้อย <laughs> มันจบแล้วเพื่อน ที่เหลือคือนับเวลาแล้ว เอาสิเพื่อนถ้าเพื่อนอยากชนะก็เหนื่อยหน่อยนะไม่งั้นเพื่อนต้องกดยอมแพ้ อ่าเดี๋ยวเราเอาเมลสกาดตีตรงกลางก็แล้วกันนะ อุ้ย ล้มอีกไม่เป็นไร อืมยิงไปเหลือสองเหลือสอง เพื่อน ไม่เหลือทางให้สู้แล้วนะ อ่าเหลือสองแล้วนะค่อยๆกดดัน <laughs> แล้วก็ลบลูกแก้วเพื่อน นายไม่เหลือทางให้เลือกแล้วนะ อันติก็หมดโดนแปะใบอีก สตันอีกทีนึง <laughs> แถมมีพิกก๊อตคอยเขมือบอีก มันจบแล้วล่ะเพื่อน <laughs> นั่นเรียบร้อยโอ้โห เพื่อนก็สู้อ่ะ หลอกกันทำไมวะ อุ้ยเมลสกาดมา นี่ไหม อะตอมิก จริงๆอะตอมิกเป็นตัวแทงได้นะ อุ้ยเขาก็มีอะตอมิก เอาเนี่ย เอาอะตอมิกไว้ข้างหน้า ยันเอาไว้ แล้วก็เอาพิกอตไว้ข้างหลัง จริงๆอะตอมิกนี่มันก็ถือเป็นตัว damage ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าด้วย meta ตอนนี้เนี่ย บทบาทกลายเป็นตัวแทงซะมากกว่าแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบ แปะเผาไหม้ตัดลูกแก้ว เออ นั่นแหละ สวย ซุยริวโดน มาขึ้น turn สอง แล้วทุกอย่างไปได้ดีอยู่ เปิด เอาสิเพื่อน เพื่อน ผมไม่ได้หลอกเพื่อนนะ แต่ว่าผมอยากเล่นนั่นไง <laughs> โดนกดดัน ต้องพิกก๊อตทั้งเมทัลไนท์ คู่ต่อไปมา step เดิมก่อน เฮ้ย เอาพี่ก๊อต ส่งพี่ก๊อตไปหลอกก่อน นั่นไง จี โฟร์ มันรู้ความคิดเราอะ <laughs> ถ้ามีปุลินะ ปุลิกับฟินิกแมนสองคนอะ <laughs> tag team ตัวป่วน แปะ stun จี โฟร์ ก่อน เยี่ยม แล้วก็ จี โฟร์ นายช่วยแปะใบข้างบนที สวย <laughs> ที่เหลือคือลุ้นกันแล้วนะเราจะรอดไหม แล้วคือเราสีฟ้าด้วยไง เอาละเพื่อน เพื่อนต้องเลือกแล้วนะ เพราะว่าถึงจุดนี้เนี่ย จี โฟร์ เพื่อนยังปลุกตื่นหนึ่งแน่ๆเลย โดนข้างหลังไหม สวย โดนแฟลตด้วย อ้าวนั่น ไปแล้วหนึ่ง <laughs> เพื่อนต้องเลือกแล้วนะ เพื่อนจะสู้ต่อยัน turn สิบ หรือว่าเพื่อนจะกดออก <laughs> ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง turn ที่ห้าแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนของเรา <laughs> โคตรสู้เลย นั่นไงพี่ก๊อตไปแล้วหนึ่ง แต่ว่าซูเปอร์อลอยเขาก็ไปแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ สามต่อสามป่ะ สี่ต่อสาม ตอนนี้ turn ที่เจ็ดแล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนเราแม่งสู้ชิบเป่งเลยอะ เอาถึงสิบ turn เลยเหรอ ไปยัง อ่าเรียบร้อยเหลือสอง <laughs> ถึงแม้เมทัลไนท์เราจะ stun ไม่ได้นะครับ แต่เรายังมีเกโรอยู่ แต่ว่า เฮ้ย โคตรสู้เลยอะ กดดันขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมอะ เมเมทัลไนท์เราไปแล้วอะ เอาจน turn สุดท้ายเลยเหรอเพื่อน มีแตงด้วย <laughs> ไม่ต้องแตงเนี่ยคือบีบกดดันให้กดออกนะเนี่ย อ่ะยอมแล้วกันนะ รอบนี้ยกให้เลย <laughs> กวนตีนเหรอจะสู้ความมุมานะ คู่ต่อไปมา คุณตาต้า เราต้องตีข้างบนไม่ก็ตีข้างล่างเนาะ แต่เขาเปิดก่อน เชิญเมทัลไนท์อัญเชิญยิง missile แปะเรียบร้อย ต่อไปก็ข้างล่าง ขอให้แปะโดนเถอะ อืม ไม่โดน แล้วก็ไม่ติดข้างหลังด้วย อาวุธสามดาว แล้วโดนถูกตัวด้วย เออ เราจะจัดการตัว damage ก่อนแล้วกัน จะได้ง่ายต่อการต่อสู้ การปั่นป่วนคู่ต่อสู้มีอุปสรรค เราคงไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆ ตอนนี้เราเป็นฝ่ายโดนป่วนซะเอง แต่การติด stun ของเขาก็ป่วนเราไม่ได้ง่ายๆเหมือนกัน ต่อไปขึ้น turn สาม อื้อไม่โดน แต่โดนโซนิก อ่า โดนสองตัวสวยสิ <laughs> อ้าว สวยเลย สี่ต่อหก การปั่นป่วนรอบนี้ดูเหมือนเกมจะพลิก เอาล่ะเพื่อน สถานการณ์ตอนนี้ขึ้น turn สี่ เสียเปรียบกว่าที่นายคิดแล้วนะ เพื่อนต้องเลือกแล้วล่ะ ว่าเพื่อนจะเล่นยังไง จะสู้ต่อหรือจะกดยอมแพ้ <laughs> ต่อไปใบเกียโล แวบ เรียบร้อยสวย แต่ว่าเกียโลเขานี่ไม่โดนน่าเสียดาย ไม่เป็นไร อือหือ โซนิกเราก็โดน ดูเหมือนการปั่นป่วน จะยื้อกันไปยื้อกันมานะครับ ถ้าเกิดแถวหน้าซุยริวเขาแตกแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะสำหรับพิกก๊อต เออเฮือโดน ulti สอง โอเคปลุกตื่นหนึ่งพิกก๊อต <laughs> นายคือ the แบกของทีม ฉันจะไม่ให้นายเป็นอะไรนะพี่โต อืมเขาเลือกแปะข้างล่าง เจโรสำคัญมากตอนนี้ ดูเหมือนแผนการของเราจะประสบความสำเร็จยากกว่าที่คิด ตอนนี้สองตัวป่วนเขากลับมายืนได้ใน turn หก ดังนั้นเราต้องคาดหวังจากเกียโรแล้วก็พิกก๊อตแล้ว อืม ลบลูกแก้วก่อนเลย เพื่อความชัวร์ แล้วก็เมทัลไนท์นายช่วยเล่นงานซุยริวที ถ้าจัดการซุยริวได้ เกียโลก็ง่ายละ อ่า สวย <laughs> เอาละเพื่อน ตอนนี้เนี่ยอาจจะลำบากแล้วนะ อืม สวยงาม แล้วโดนสองตัวนี้ด้วยไง เพื่อน มีวิธีจบแมตช์ที่ง่ายกว่านี้ <laughs> กดได้นะ เราไม่ว่านายหรอก อาจจะเจ๋งกว่าที่คิดก็ได้นะเพื่อน <laughs> เรียบร้อยเบทันไนท์ไปแล้ว <laughs> ห้าต่อสอง เพื่อน ทางเลือกของเพื่อนมีไม่เยอะแล้วนะ <laughs> เออ เราอาวุธสามดาว แต่เพื่อนของเราไม่มีอาวุธ เหลือสองตัว แล้วเราไม่มีอาวุธ แต่เราแปะสองตัวพอดี <laughs> แล้วตอนนี้แมตช์นี้ก็กำลังเข้าถึงช่วงเข้มข้น มาดูกันว่าโดนขนาดนี้เพื่อนของเราจะแก้เกมกันยังไง เรียบร้อยโซนิก ตอนนี้เหลือแค่เกโลร่างสองของเพื่อนคนเดียว ห้าลุมหนึ่ง หรือหนึ่งลุมห้าเนี่ย <laughs> turn สุดท้าย เขาน่าจะอัพไม่ย่อท้อคูณสิบเลยปะ สู้จนจบสุดท้ายจริง <laughs> แต่ว่า อ่า มันจบแล้วล่ะ <laughs> สู้สุดใจจริงๆอ่ะ ยอมใจเลย ต่อไป so after เซิร์ฟหกเก้าด้วย เซิร์ฟหกเก้า คิดดีไม่ได้เลยกับเลขนี้ เราให้เมทัลไนท์ ulti ตรงกลางแล้วกัน แล้วก็เกโลแปะใบข้างบน ลุ้นกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะโดนเมทัลไนท์เขาไหมวิเมทัลไนท์เขา ulti ก่อนอ่ะ งั้นลำบากเราแหละ แต่เขาอาวุธไม่ถึงสามดาว นั่นไงโดนด้วย เดี๋ยวรอ King ยู อาร์ มานะ จะเอา King ยู อาร์ มา <laughs> ป่วนให้สุด อือหืออร่อย โดนแล้วเจ็บปวด <laughs> แต่ชอบจังเลย พี่โตจะตายไม่ได้ตาย มีเดอะแบกช่วยไว้ <laughs> เราได้คู่ดูโอใหม่ละ <laughs> เยโลเราแปะโดนไหม โดนไหม เออ สวย <laughs> ตอนนี้อีกฝ่ายโดนเรียบร้อย <laughs> สมบุกสมบันพอสมควร แต่ทุกอย่างไปได้ด้วยดี เกมก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เพื่อนนายมีทางเลือกแล้วนะ จะกดปุ่มก็ได้ <laughs> ส่งศาสตร์ยอมแพ้มาซะ ตอนนี้พวกเราล้อมไปหมดแล้ว <laughs> เพื่อนสู้ตายอ่ะ ตอนนี้เข้าสู่ turn หกอ่ะ สู้เว้ย ไม่มีคำว่าถอย นี่มันอะไรกันเนี่ย no step back อ่ะ นั่นไปแล้วหนึ่ง เอาสิ เราก็สู้ <laughs> เราโอ๊ยโห พี่ก๊อตเราไม่นะ แต่เราจะปวดให้ถึงสุดจนกว่าเขาจะกดยอมออก <laughs> เป็นไงอลอยยังอยู่ เอออลอยไปแล้วเว้ยสี่ต่อสาม เมื่อทีมป่วนกับทีมป่วนมาเจอกัน <laughs> คงต้องวัดกันแล้วป่ะ ว่าใครจะป่วนหนักกว่า เฮ้ยแต่แบบนี้เนี่ยคือเราน่าจะได้เปรียบป่ะเราสีแดงอะ เอาละ ทีมป่วนกับทีมป่วนมาเจอกันแล้ว <laughs> อืม น่ามีพี่โตปลุกตื่นสองจริงเนอะ นั่นไง <laughs> ยอมแพ้ แต่เพื่อนก็สู้จริงๆอ่ะเจ็ด turn อ่ะ